สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิทิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะ วัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากัตตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปีนังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวัตตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ครับ
สัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ขอประชาสัมพันธ์บอกครับ คุณพ่อคุณแม่บ้านท่าหอสักสามโมงนะครับ
สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ผู้อายุ นะครับ เพื่อทั้งวัดเพื่อทั้ง และทารกทั้งตานะครับ
สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคา
ทางบ้าน วังสีสางนะครับตำบลโคกสะอาด
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
อำเภอภูเขียว
สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคา
จังหวัดชัยภูมินะครับ ที่มาขอแค่
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ข้าวสารอาหารแห้งจากพ่อพี่น้องบ้านท่าเขาสามโมงเพื่อไปช่วยครับ
สัพเพอุตรายาทิสายะ ภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
อ่า สาระการประเรียนธรรมนะครับ
สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ก็เป็นบุญมหาชาติ ระหว่าง วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่หนึ่ง
สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
มีนาคมนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์บอกกับคุณพ่อคุณแม่ กับบรรทัดเขาสักสามโมง
สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ถึงข้าพเจ้าถึงนั้น ขอต่อไปนะครับ ช่วยกัน
สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ตกเอานะครับน้องเทครับ ลูกๆหลานๆเขาอย่าไปเฮ็ดเพราะว่าเขาก็ได้ไปตัดตกกันแล้ว
สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ครับวันนี้ก็มีความประชาสัมพันธ์
สัพเพเหติมายาทิสายาอัตภาวปริยาปนาอเวลาอพยาปชา
บอกกับพี่น้อง และต่างๆเราติดตามแน่ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตภาวปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายามนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัจเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเชตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวลิโนโหตุมา เวลิโนสุขิ โนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติติ วิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหา วภาวนานิตทิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ